ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
เอาผู้ใดมานำกลล่ะ
วันนี้เราอยู่ใน
ระวังรถระวังรถ
ฮะ ช่องฟลุ๊คพงศธรลำเพลิน
อันนี้พระเอกนางจีนมาใส่เนี่ย
Official ครับผม
ไอ้ฟุก ผู้ใดมานำกลเจ้า
ฝากด้วยนะคะออนธิดาลำเพลิน Official ฝากด้วยนะคะพี่น้องออนธิดาลำเพลิน
ใส่
เอา
Official
อยู่ใส่
พ่อใหญ่นี่เอาผู้ใดมานั่นบอก
เอาไผอีก ครับผมเบิ้งนะครับบรรยากาศฉากใหม่นะครับแน่เต็มตาเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ้งเลยครับเด้อ ว้าสุดยอดสุดยอดเลยครับ เบิ่งนะครับอลังการงานสร้างนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอ้ ไปเลยครับเดี๋ยวเฮาสิ ไป เบิ่งข้างหลังนะครับผมเพราะว่าเพิ่นว่าแจก bodysuit นะครับวันนี้สำหรับแดนเซอร์ทีมบีนะครับ ครับผมฟลุ๊ค พงศธรก็อยู่หนึ่งในหันนะครับของแดนทีมบีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลย มาหา เอา bodysuit เพื่อที่สิ
อุ๊ยถ่ายชุดบ่ได้บ่แม่นบ่
ไปอันนี้นะครับเดี๋ยวเฮาจังสิให้เบิ่งนะครับอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่ามีหยังแหน่นะครับผม เป็นที่ เอครับอ๋อ ก็มาพักควรนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาบ่สามารถถ่ายชุดให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับผมเดี๋ยวผมจังสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ